ว้ายว้ายว้าย
สวัสดีค่ะ
รอบนี้นะคะกลับมาพบกับพวกเรานะคะ
TOODs Official นะคะ
ก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับคอนเทนต์ของ TREASURE WEBDRAMA นะคะคุณผู้ชมมาถึง อี พี ที่สองแล้วนะคะหลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราร่วมลุ้นกันไปว่าเฮ้ย
คนนั้นก็น่าสงสัยคนนี้ก็น่าสงสัยคนนู้นก็น่าสงสัยทุกคนแบบน่าสงสัยไปหมด
เดี๋ยวมาดูว่า อี พี นี้เขาจะแบบให้ข้อมูลอะไรเราเพิ่มหรือว่าจะให้แบบไขอะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะแต่ก่อนดูก็ฝากคุณผู้ชมที่เพิ่งเคยเข้ามาดูช่องเรานะคะกด subscribe ให้กันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะแล้วก็ อี พี หน้ามาจะได้มากลับมาสนุกกับพวกเราได้นะคะ
อืม
จาก อี พี แล้วมีเสียงปริศนาเข้ามา
เสียงน่ากลัว
มันเป็นเหมือนเสียงบทบทสวดปะ
เหมือนทำมันเสียงใหญ่ใช่ปะ
뭔 소리야? 야, 주작 아니야?
야, 주작이면 방계단 표정이 저렇겠냐?
야, 그럼 저 목소리 뭔데? 아, 귀신 목소리겠지.
진짜 우리 반에 귀신이 있다고?
설마. 기회를 줄게. 우리 반이 아닌 사람. 그러니까 그게 귀신이라면 더더욱 지금 교실에 나가줘.
หรอ
เนาะ
ได้เหรอลูก
ยอมรับล่ะ
이렇게 나온다면 우리가 직접 찾아낼 수밖에 없어.
야, 담임쌤한테 얘기하는 게 낫지 않아?
이번에 귀신도 괜히 신경 쓰이실 거야. 그렇다고 다른 반이나 다른 선생님한테 얘기하면 시끄러워질 거고. 일단은 우리끼리 찾아보는 걸로 해.
만약 찾으면 어떡할 건데?
그게 누가 됐든 더 이상 이 교실에 있어서는 안 돼.
당연히 내쫓아야지. 걸리기만 해. 어? 진짜 내가 가만 안 둘 테니까.
<laughs> นักเลงมาก
야, 박종우, 너 뒤, 뒤에.
เฮ้ย
เก่ง
กูก็ตกใจกูก็ตกใจรอเลย
뭐야? 장난이야?
อุ้ยฉากใน teaser ไง
อ๋อที่นกใช่ไหม
ตรงกระจกอ่ะ
척하더니 박종우 완전 겁쟁인데?
อุ้ยหนูลูก
วิโกรธเขาโกรธแน่เลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ทำไมไม่ให้เพื่อนห้องอื่นดูให้อ่ะ
ยีดำก็ยังข้องใจ
โอ้
โอ้อ๋อตกใจตกใจ
ค่ะ
อีสาวนี่
ตอนนี้ยังไม่มีใครแบบยังไม่มีใครแบบ
ยังไม่โดดออกมา
เนาะน่าสงสัยเท่าไหร่เนาะ สยองขวัญโรงเรียนชายล้วน
อันนี้ตอนกลางคืน
제목 어떻게 했어?
아 몰라. 소름 끼쳐가지고 당분간 손도 못 대겠다. 아 생각할수록 억울하네. 야 분신사바 너랑 나랑 같이 했는데 왜 나한테만 이런 일이 생기냐?
아니 너 끝내는 주문 안 해오고 그냥 일어났잖아. 원래 그러면 안 되는데.
그럼 그걸 진작에 말해줬어야지.
미안.
왜 최은석? 응? 넌 그런 거 어떻게 다 알아?
좋아하거든 귀신 얘기. 무섭긴 한데 뭐랄까 그 막 쭈뼛쭈뼛 쓰는 그 느낌이 너무 재밌어.
응.
자러 가야겠다.
갑자기?
응. 나 열 시면 자잖아.
ถึงเวลาแล้ว
ใช่ถึงเวลาก็ตรงต่อเวลาไง
คิวไม่ไหว
น่ารักไปหมด
아 그던데.
근데 진짜 우리 중에 귀신이 있긴 할까?
알아내 봐야지. 나한테 다 방법이 있어.
무슨 방법?
벌써 일 단계는 썼지?
응.
<laughs> 너네 귀신이 팍 무서워한단 말 들어봤을 거야.
โอ้
그 말은
น่าจะเป็นความเชื่อของ
지금 이걸 같이 먹고 있는 우리 중에 절대 있을 수가 없다 이 말이지.
เกาหลีไหม
เขาสั่นสิ
오! 뭘 좋은데?
맞잖아.
หอม
아무튼 기대해. 내일부터 본격적인 귀신 색출 작전에 들어갈 거니까.
แปลว่าในนี้ก็ไม่ใช่สิ
아우 잘 먹네.
แต่ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้
아니겠다. 아이 뭐 더 먹어. 그렇지 그렇지.
ห้องอาจารย์ไหมอ๋อหรือไม่ใช่ ไม่ใช่
ตั้งใจยัก
애들은 아직도 귀신 갖고 난리야?
어. 무서워하는 건지 재밌어하는 건지.
곧 있으면 중간고사인데 할 일도 없다.
넌 안 무서워?
중간고사도 없어. 난.
อืมโอ้ยดู
มึงชิปค่ะ
ไม่ได้ชิปคู่นี้
안 좋아. 국화차야. 머리가 맑아진대.
뭐, 잘 마실게.
ไอพวกขี้เชฟ
โอ้ยบ้าไม่ได้คิดมองหน้าขำเฉย
อ๋อ
อืม
ยังไง
คนดูน้อยมาก
คนดูซอเตนะ หนู
นุ่มนิ่มไม่ไหวอ่ะ
별탈 없이 잘만 해주면 복귀하는 대로 교사 추천서 써줄 수도 있어. 교사 추천서요? 또 유학 준비한다며. 필요할 거 아니야. 감사합니다, 선생님.
อ๋อก็ว่ามันไม่บอกครู
뜻이야. 응? 반장 믿는다.
อ๋อ
ต่างประเทศ
แล้วคือคุณมีซับให้นะตอนตัวหนังสืออะ
윤준규. 응? 어디가?
우리 자기랑 굿나잇 통화하자.
อุ้ย
อุ้ย
ฮัลโหล
ใครวะ
ก็นี่ไง
ขอบล็อกบล็อกสัญญาณก่อนเลยปะ
โอ้โหกระยูน่ารักมากอะไม่ไหวอ่ะ อยากหยิกแก้ม
ใครนอนอยู่ตอนนั้นน่ะ
ไม่มี อย่าไปคิด อุ้ย
เอา
สงสัยเหรอ
ทำอะไรเอ้า
คนนอนอยู่ตรงนั้น
ว้ายอีเฮียบีด
뭐야?
ลูกบาสไง
มึงมันมันไม่ไม่ได้อ่ะ
มีคนนอนอยู่ตอนนั้นค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่กู
เฮ้ย
โอ้โห
뭐야? 야, 지훈이야, 지훈이.
โอ้ย
아우, 진짜.
แล้วแต่งตัว
โอ้ยตายละ
มันก็จะหัก
อ๋อ
แล้วทำไมต้องแต่งหน้าเข้มขนาดนั้นนะเมื่อกี้
แต่ว่ารอบนี้จะไม่เล่นแล้วนะ
아
นี่ก็ยังวิตก
무서워서 못 자겠네.
ก็จะนอนไม่หลับเลย
ไม่นะไม่ได้ไม่ได้ยินค่ะได้ยินสองรอบแล้วไง
야, 노래 좀 틀어도
응, 들어.
เอาอีกละ
เดี๋ยวที
ต้องมาอีกแน่เลยอ่ะ
아, 내 귀신 노래 좋아하잖아. 응.
อืม
เบลล่าเหรออืม
ใครเอ่ย อ๋อ
อืม
เขามาวาดรูปคนเดียว
แล้วไม่ห้องเนี่ยไม่
เราจะไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
แปลว่าเขาไม่กลัวเลย โอ้โห โอ้โห
โอ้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 
อ๋อไม่ใช่
오케이, 통과.
อะไรอ่ะ
อ๋อเช็คชื่อเลย
잠 체온 측정 있겠습니다.
อ๋อ
귀신이면 차가울 거 아니야. 이거 하나로 손쉽게 알아낼 수 있어. 왜? 저기 싫은 이유라도 있어?
그런 게 있겠냐?
정상이네. 통과.
สิบเจ็ดเลยเหรอ
아, 잠시 체온 측정 있겠습니다.
เอาละกูว่า อี พี นี้
ก็ปกติ เอ้ย
ซ้ำน้อยไม่ปกติมึง
그만해.
아, 야, 잠깐만.
คืออะไรอ่ะ
มือเย็นวะเอาละแปลว่า อี พี นี้เขาโยน
โยน
ไม่ให้อาซาฮี
เฮ้ย
อ่ะ
ยาม
ตัวละครลับเปิดมาอีกแล้ว
เปิดอีกแล้วฉันว่าแหละ
นี่ไงที่เห็นที่เห็นไปใน teaser เมื่อกี้
อืม
ที่เห็นเหมือนอาซาฮีทำอะไรสักอย่าง
찍을 것도 없는데.
โอ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่นางปั้นอะไรสักอย่างอยู่ใช่ไหม
ขอพรหรือเปล่าไม่นางถือนางถือปากกาด้วยนางถือดิดินสอด้วย
อารมณ์แบบเราปะขอพรก่อนสอบ
이게
ไม่ปากกา
ไม่น่าใช่นะเฮ้ยอ๋อมันยากล
아 여기 있네 여기 있네 여기 있네. 넥타이 넥타이 넥타이. 오 뭐야? 어떻게 한 뭔데?
เก่งมากเลย
어떻게 한 거야?
아닌데?
นี่จึงก็อยู่
맨날 책 들고 다니기 귀찮지 않아? 살말하면 놓고 다니지.
와. 비밀번호 까먹었어.
바보냐?
응?
내가 주먹으로 부숴줄까?
อุ้ย
아니야, 괜찮아. 뭐 중요한 것도 없는데 뭐.
아유 이 새끼들 담임쌤 없다고 개판이야 개판. 똑바로 앉아. 이거 이거 설치하고 일어나. 조용히들 다 보고 있어. 네. 아 근데 이 반은 기운이 안 좋아 기운이. 아우.
เอ้า
เอ้า
อะไรของ
먼 미래에 인공지능 로봇들에 의해 운영되는 기업에서
ทำไมห้องมืดห้องมืดขนาดนี้
ไม่คือเปิดจอจอโปรเจคเตอร์ไง
기업의 규정상 업무에 필요 없는, 즉 감정을 가진 불량품 모델은 즉시 폐기 처분하는 게 원칙이었죠.
나 화장실 갔다 올게.
너는 뭐 그런 것까지 말하고 가냐?
않아서 정상적인 척 공부하고 있었던
คือโยนขั้นสุดอ่ะ
อืม
อีเหี้ย
야, 박종호 저 새끼 좀 봐.
คนลุกอีที่คนลุก
ไออันนี้แกล้งหรือหรือว่า
อุ้ยอันเนี้ย
อันนี้
อันนี้ของจริงละ
ของจริง
น้องนกในตำนานอ่ะ
야, 장난감 나와서 해. 공부하는 사람 방해하지 말고.
야, 알았어. 야, 근데 이게 뭐라고 정색까지 하냐? 그거 어쩌고 장난친 건데.
넌 지금 이 상황이 재밌냐?
เขาแกล้งใช่ไหม
뭘?
누가 귀신인지 빨리 찾아내도 모자란 마당에 지금 계속 자꾸 장난만 치고 있잖아.
야, 그럼 귀신 같은 게 있다는 걸 나보고 진짜 믿으란 거야?
맞아. 솔직히 나도 안 믿겨.
어.
자꾸 우리 반이 스무 명이라고 하는 게 이상하긴 하지만 그럼 대체 누가 귀신이라는 건데?
โอ้ยอย่าได้รักได้ไหมลูก
อืม
야, 요시 아니야? 아까 펜을 막 없애버리더라고. 보통 사람은 그런 거 못하지 않아?
맞아.
응.
야, 그거 마술이고.
그럼 하루토는? 얼굴 하얘가지고 완전 귀신 비주얼이지 않아?
나?
아, 하루토는 아니야. 팥빙수 킬러가 무슨 귀신이야.
그럼 누군데?
기다려봐. 한 번에 알아낼 방법이 있어. 이건 진짜 나중에 쓰려고 했는데.
เขามีคาถาของเขาจะต้องจกแน่เลย
อ๋อถ้าเขาหันไปเห็นนี่ไงใช่ไหมกูเตรียมตกใจไว้ก่อนละ
อีบอลตกใจหมดค่ะ
이거 좀 봐봐. 미술실 문이 열려있길래 잠깐 들어가.
저건 또 뭐야?
รู้ภาพไปอาซาฮีว่าปะ
아사 아사히.
야, 너 뭐야? 저딴 거 왜 그린 건데? 어? 저것도 네 짓이야?
เขาเห็นนิมิตหรือเปล่า
เอ้า
설마 이거.
야, 그래서 아까 미술실에서 중얼거린 거였냐?
แต่ อี พี นี้คือโยนให้อาซาฮีหมดเลยอะไม่จริงมันต้องมีอะไรผิดพลาด
ใช่เขาน่าจะเห็นอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ
저기 저주를 내린 거야? 그래서 저것도?
그러고 보니까 아까 아사히 손.
แต่สีหน้าของอาซาฮีดูแปลก
아야, 잠깐만.
ดูรู้สึกพอใจที่แบบให้ทุกคนสงสัยอ่ะ
ๆดูไม่ได้แบบเอะใจอ่ะ
이상하다 했는데.
말해 아사히. 너가 귀신이야?
อุ้ยแต่กูว่าตัดอีกแน่เลยอะ
อืมกูว่านะ
กูจะกรีดอีเหี้ย
นั่นไง
เดี๋ยวมันจบแล้วเหรอเนี่ย ฮะ
เก่งอ่ะ คือ อี พี เนี้ยทุกอย่างโยนมาให้อาซาฮีหมดเลย
ใช่
ทุกเรื่องดูแบบ
อืม
เข้าไปทางอาซาฮีหมดเลยอ่ะทำให้อาซาฮีดูเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่ง
ใช่
คือตอนแรกจาก อี พี แล้วเนาะเรารู้สึกว่าโดยองเนี่ยเราก็ตอนแรกเราเอะแอบเอะใจเนาะว่าทำไมโดยองแบบว่าดูมีเงื่อนงำดูเหมือนรู้อะไรมา แต่พอ อี พี นี้เขาก็มาเฉลยว่าอ่ะมันมีข้อแลกเปลี่ยนเนาะกับอาจารย์ก็เลยทำให้โดยองต้องแบบว่าคอยตามสืบคอยจัดการเรื่องในห้องเรียนให้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปตามที่ทุกคนคาดเดาว่าแบบโดยองเป็นหัวหน้าห้องอะเนาะก็ต้องคอย
ค่ะ
manage ทุกอย่าง แล้วก็ อี พี นี้ฉันแอบสงสัยนะ มีสองคนที่แบบว่ามีมีซีนนะนะ
อืม
ก็จะมีจองอู
อืม
กับอาซาฮี
อืมใช่
สองคนที่รู้สึกว่าแบบว่าดูแปลกๆแต่ถ้าให้ฉันเดานะตามแบบว่าพล็อตหนังพล็อตซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยตัดตัด
ไม่ใช่
choice อาซาฮีออกไปเลยไม่ใช่
เออจริงจริง
เพราะว่าคนที่เป็นอ่ะ จะไม่ถูกแบบว่าโยนอ่ะ
ใช่
ถูกมันจะไม่ถูกแบบว่า
มันจะเป็นตัว
สปอตไลท์สปอตไลท์จะไม่ส่องขนาดเนี้ย ถ้าแบบว่าเป็นผีจริง ๆ อ่ะ แบบว่าถ้ามันใช่จริง ๆ ก็คือแบบว่า
ก็คือหักจริง ๆ อ่ะ ก็คือหักมุมจริงถ้าเป็นอาซาฮีจริงๆอ่ะ
แต่ฉันไม่ใช่ในใจฉันว่าไม่ใช่อาซาฮี
อืมมันเร็วไป
จริง
เชื่อ
ในแต่ในส่วนของจองอูอะจองอูก็จะแบบว่าโดนอัมวันนี้ก็จะโดนอัมบ่อย แล้วก็ได้ได้ซีนค่อนข้างเยอะ
เยอะ
หลาย ๆ อย่างก็แอบน่าสงสัยนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากอะไร
อืม
เพราะว่าไม่ได้มีอะไรเลย
ใช่
แต่เนี่ยเนี่ยยังมั่นใจคำเดิมคือยังสงสัยแจฮยอก
อืม
เพราะว่าแบบว่ามันจะมีทุกซีนนะที่เกี่ยวกับว่ามันหาตัวแบบว่า
เออเออ
หาตัวผีอะไรเงี้ยแจฮยอกไม่เคยอยู่ในซีนใดเลย
แล้วจะจะฮยอกจะไม่ดูไม่สนใจ
ใช่
กับเรื่องนี้เลย
ใช่ใช่
แล้วยิ่งบีดตอนที่แบบว่าอยู่ในห้องอ่ะ
อืม
อืม
บีดตอนที่พูดคือแบบว่าแอบน่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัว
ด้วยด้วยเสียงของของแจฮยอกอะไรเงี้ยดูแบบว่าดูไม่ค่อยเชื่อกับเรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าเป็นตัวละครที่แตกต่างจากคนอื่นเพราะคนอื่นให้ความสนใจมาก
ใช่ หรือว่าแบบหักศอกไปแล้วเหรอ
ๆหรอ ไม่รู้ดิแต่แบบ
อะไรวะ
อี พี นี้คือมันจบแบบ จบแบบจบอะแล้วคืออาซาฮีก็คือแบบว่ากำลังยิ้มเลยกำลังแบบ
ใช่
อืมไม่ใช่หรอกพวกแกอะโดนฉันหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ย อี พี นี้มีการสอดแทรกเรื่องความเชื่อด้วยเนาะไอ้ถั่วแดงต่าง
อี พี นี้ฉากที่น่ากลัวที่สุดนะผ้าห่ม
ๆ เออ
ฉันบอกแล้วว่ามีคนนอนอยู่ค่ะ
แต่ก็ไม่เชื่อนะ แต่ลูกบาสตกลงมาเนี่ยอ่ะอันนี้เริ่มละอ่ะเริ่มกลัวละ
ว่าแบบเดินเดินหนักไป
ไม่แต่มีโอกาสได้เพราะว่าลูกบาสมันอยู่เหมือนบนกล่องสีบ้ากล่องอะไรที่มันจะมี
เออ แต่ถ้ามีอะไรกระทบอ่ะก็มีโอกาสตกได้
ใช่
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้หมดตอนเนี้ย
แต่ขอ
ต้องสักครึ่งสักสี่ อี พี อ่ะมันจะแบบ
ตอนนี้คือมันจบเร็วมากจนเราแบบว่า จับอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมจับอะไรได้ไหมคะถ้าคุณผู้ชมแบบว่าแบบว่ามีตรงไหนน่าสงสัยหรือคุณผู้ชมเห็นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเมนมาบอกกันหน่อยเนาะพวกเราก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็คือ อี พี นี้สองคนอย่างที่พูดไปก็คืออาซาฮีกับจองอูสองคนนะคะสำหรับพวกเรา
คือ อี พี นี้นี่ว่าไม่ได้เล่าเรื่องแต่เป็นการปูเรื่องมากกว่า
เนาะปูเรื่องเอออันนี้อาจจะเป็นการปูเรื่องก็ได้เพราะว่าได้เห็นแบบว่าแต่ละคนเนาะอย่างตัวโดยองอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้ก็คือน่ารักเหมือนเดิมก็คือจุนกายูนะคะทำอะไรก็น่ารักไปหมด ขนาดพูดเรื่องผีก็ยังดูน่ารัก
น่ารัก
จะ
กลัวไปเลยอ่ะ
จะแบบว่าล้อพงล้อเพื่อนก็ยังดูน่ารักทำอะไรก็น่ารักไปหมดจริงๆ อยากหยิกนะ <laughs> อยากเข้าไปหยิกจุนกายูนะคะมันน่ารักไปหมดคุณผู้ชม
โอเคค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมแบบว่าสงสัยใครอะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ reaction ของพวกเราก็อย่าลืมกด subscribe ไว้กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลา week หน้ามาจะได้มาสนุกมาฟินด้วยกันอีกนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ